เมื่อเช้านี้เนี่ย คนซึ่งไปนั่งกระดิกเท้าตนเองในทำเนียบที่เมืองหลวงของอัฟกานิสถานเนี่ยคือตาลิบันตาลิบันกลับมายึดประเทศตนเอง ด้วยความที่ ในโลกใบนี้ของเราเนี่ยนะฮะ ไอ้คนซึ่งมีอำนาจเนี่ยจะเป็นคนซึ่งไม่ใช่แค่มักใหญ่ใฝ่สูงแต่ว่าเป็นคนซึ่งมีกำลัง เขาเรียกว่า might is right นะฮะ has always been always will be มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในกฎ ในกฎของธรรมชาติเนี่ยนะฮะ ผู้ซึ่งมีผู้ซึ่งมีกำลังที่จะสู้กันเนี่ยคือผู้ซึ่งในที่สุดได้ถืออำนาจทางการปกครอง ผ่านไปสิบเก้าปีนะฮะมาจนถึงเวลานี้อเมริกาได้ประเมินแล้ว ว่าที่มีการลงทุนลงแรงไปนะฮะ ฝ่ายความมั่นคงในสหรัฐเขาประเมินแล้วว่าที่มีการลงทุนลงแรงไปเนี่ย การอัดเงินเข้าไปในอย่างมหาศาลการรักษาพื้นที่กองทัพ ให้ให้กองทัพมีในอัฟกานิสถานเนี่ยมันไม่คุ้มมันได้ไม่คุ้มเสียจริงๆมันไม่เคยได้อะไรเลยนะฮะ มันได้อย่างเดียวก็คือล้าง ล้างอัลเคดาออกจากอัฟกานิสถานและเสร็จแล้ว โอซามาบินลาเดนเดินทางอพยพไป ไปพักไปพักอยู่ในบ้านในประเทศปากีสถานแทนเนี่ยนะฮะกว่าอเมริกาจะฆ่าโอซามาบินลาเดนได้เนี่ยบินลาเดนอยู่ที่ปากีสถานไม่ได้อยู่อัฟกานิสถาน สิ่งที่ได้ก็คือขับไล่เครือข่ายอัลเคดาออกไปแล้วอัลเคดามันก็เลยไปอยู่ใน เยเมน อัลเคดาก็ไปอยู่ในเยเมนไปอยู่ในอิรักอยู่ช่วงหนึ่ง เสร็จแล้วเจอสายพันธุ์ไอซิสพังงาดขึ้นเป็นเครือข่ายการก่อการร้ายนำอัลเคดาก็เลย มีพื้นที่ปฏิบัติการหลักๆอยู่ใน Arabian Peninsula ก็แถวเยเมน สิ่งที่อเมริกาได้ก็ไม่คุ้มในที่สุดแล้วอเมริกาวันนี้เขาเลือกที่จะสละอำนาจทางการปกครอง ในอัฟกานิสถานแล้วก็ แล้วก็ ค่อยๆขน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางการทูตหรือทหารเนี่ยออกหมดปัญหาคือตอนนี้ตาลิบันเนี่ยเขายึดได้แล้ว และถ้าเป็นตาลิบันเนี่ยเผลอๆตอนนี้ถ้าเขาสามารถจับกุมชาวอเมริกันได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานทูตหรืออะไรเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงฆ่านะฮะผมคิดว่าเขาไม่ไว้ เพราะฉะนั้นอันนี้ปัญหาในการ withdraw ของอเมริกาในรอบนี้คือไม่ได้มีการเตรียมการอย่างรัดกุม ไม่รอบคอบเลยแล้วตอนนี้ยังมีคนอเมริกันอยู่ใน อัฟกานิสถานเนี่ย ได้ยังไง ยังมีคนอเมริกันอยู่ในอัฟกานิสถานได้ยังไงเนี่ยตาลิบันยึดอำนาจปกครองเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือคนถึงตำหนิไบเดนในวันนี้ไงบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะปล่อยให้ตาลิบันยึดอำนาจได้เนี่ยคุณจะต้องเอาคนทุกคนซึ่งเป็นคนเอาง่ายๆไม่ใช่คนอเมริกันเนี่ย คนขาวทุกคนเนี่ย คนยุโรปทุกคนเนี่ย คนอังกฤษคนอะไรคือพูดง่ายๆคือ ถ้าถ้าจะมีการถอนทัพ ออกจากอัฟกานิสถานเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มานั่งบอกนะฮะว่าอเมริกาควรจะรบในอัฟกานิสถานต่อไปนะฮะ คือในที่สุดมันก็ไม่ใช่ประเทศของสหรัฐ มันก็ไม่ใช่ประเทศของอังกฤษจะไปยึดมาเป็นอาณานิคมถาวรมันก็ใช่ว่าจะทำได้ นะฮะในที่สุดมันก็ทำไม่ได้คุณทำไปแล้วเกือบยี่สิบปีอ่ะในที่สุดคุณก็ต้องถอน แต่ว่าเมื่อคุณถอนเนี่ยในจังหวะที่คุณถอนเนี่ยคุณปล่อยให้พลเมือง ของเอ่อเอ่อหลายประเทศในยุโรปยังเดินทางสัญจรไปมาอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วคุณปล่อยให้ตาลิบันยึดอำนาจยึดทำเนียบได้แล้วเนี่ยนะฮะ <coughs> ประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานยอมสละอำนาจแล้วเนี่ยคุณยังปล่อยให้มีเจ้าหน้าที่ทางการทูตของสถานกงสุลหลายแห่งอยู่ได้ยังไงตาลิบันมันก็ฆ่า มันอาจจะไม่ฆ่ากลางสถานทูตแต่ถ้าเดินเพ่นพ่านอยู่ข้างถนนโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็โดนจับ ไม่เหลือแล้วฮะ นั้นข่าวใหญ่ๆในต่างประเทศวันนี้คุณจะเปิดดูมาแล้วคุณจะเห็น เฮ้ยอ้าว ทุกคนไม่คือไม่ต้องพูดถึงคนอัฟกานิสถานกลัวว่าจะโดน คือคือปัญหาของทาลิบานมันคืออะไรปัญหาของทาลิบานก็คือว่า ชื่อทาลิบานปรากฏเนี่ยคือต้องบอกนะ ทาลิบานเนี่ยตอนนี้เขามีโฆษกแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อเพราะว่าเขาเขาคือโฆษกรัฐบาลคนใหม่เรียบร้อยแล้ว เขายึดอำนาจสำเร็จ เขาให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยเขาบอกว่า อ่าเดี๋ยว เด็กๆจะได้ไปโรงเรียน แล้วก็จะเคารพสิทธิสตรีก็คือไม่เอาผู้หญิงมาเป็น sex slaves แล้วก็ไม่ ไม่กดขี่สตรี แต่ว่าต้องใช้ต้องใส่ไอ้เนี่ยไอ้เบอร์ก้าแบบ ปิดหมดเลยทั้งหัว <coughs> ตรงนี้เป็นแค่เป็น เป็นแค่อะไรอ่ะเป็นผ้าบางๆพอให้ตามองเห็น เขาบอกแค่นี้เขาชี้แจงเงี้ยแล้วประเด็นก็คือว่าก่อนอื่น ไอ้ไอ้ใส่คลุมหัวทั้งหัวอันนั้นมันก็ยังเป็นการกดขี่สตรีอยู่นะฮะ มันอ้างศาสนาไม่ได้ สอง คือมันมีวิธีใส่ผ้าโพกหัวสำหรับผู้หญิง ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามแบบที่ไม่ใช่แบบที่ตาลิบันทำนะฮะมันมี แต่ว่าไอ้สองคือว่าไม่มีใครเขาเชื่อฮะ ไม่มีใครเขาเชื่อว่าตาลิบันเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมกับเด็กๆและผู้หญิงเพราะว่า เพราะว่า คือแม้กระทั่งเด็กซึ่งเรียนหนังสือนะฮะเรียนหนังสือหลักสูตรไม่ว่าจะในประเทศไหนนะมันจะมีเรื่องราวของตาลิบันและการละเมิดสิทธิของสตรีเนี่ยบรรจุเข้าไปแล้วนะอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครเขาเชื่อว่าถ้าชื่อตาลิบันเนี่ยมีอำนาจทางการปกครองแล้วเฮ้ย เด็กผู้หญิงจะได้ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย คือไม่ต้องห่วงฮะไม่ได้ไป ต่อให้มันบอกว่าได้ไปก็ไม่ได้ไป เพราะฉะนั้น ในที่สุดความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลตาลิบันมันก็จะมี มัน มันไม่ใช่ว่าพอบอกว่ารัฐบาลหุ่นเชิดสหรัฐไม่มีความชอบธรรมแล้วจะบอกว่ารัฐบาล ใหม่ตาลิบันมีความชอบธรรมมันก็ไม่มี แต่ถามว่าประชาชนเขามีกำลังลุกฮือขึ้นมาสู้ไหมก็ไม่มีเพราะว่า ก็มันเหมือนเวลาผมนั่งคุยเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง ในบางประเทศเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็พูดถึงว่าเฮ้ยผู้ชุมนุมเนี่ยมันมี hardcore ไหม สถานการณ์ทางการเมืองในบางประเทศนะ ผมเน้นย้ำ ผมก็คุยประเด็นนี้อยู่อะเกี่ยวกับเรื่องม็อบเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นห่วงกันว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะมีคนมาป่วน เสร็จแล้วผมก็บอกไปว่าเฮ้ยมันมีพวก hardcore ไหมเนี่ย ที่มันจะมาป่วนเนี่ยทำให้ม็อบเนี่ยเสียขบวนเสียกระบวนหรือเสียขบวน คนนี้เขาก็บอกผมกลับมาว่ามันก็คงมีบ้าง แต่ว่าเอาจริงๆแล้วปลื้มไอ้พวก hardcore มันอยู่ในรัฐบาลหมด คือพวก hardcore เนี่ย พวกพวกซึ่งมีพวกซึ่งเอาง่ายๆคำว่า hardcore นี่คือแปลว่าอะไร แปลว่ามีอาวุธและพร้อมใช้อาวุธ มีอาวุธและพร้อมใช้อาวุธ ไอ้คนนี้มันก็บอกไอ้ปื้มพวก hardcore มึงไม่ต้องห่วง พวก hardcore มันอยู่ในรัฐบาลหมด เมื่อกี้ผมพูดถึงบางประเทศ คราวนี้ผมไปที่ประเทศอัฟกานิสถาน ที่อัฟกานิสถานเนี่ยพวก hardcore เนี่ยอยู่รัฐบาลหมดฮะ คือรัฐบาลเนี่ยคือพวก hardcore หมดเลย คำว่าพวก hardcore อยู่ในรัฐบาลคือ รัฐบาลเนี่ยเต็มไปด้วยแต่คนเนี่ยซึ่งมีอาวุธและพร้อมใช้อาวุธ เขา consolidate อำนาจได้ก็เพราะเขามีอาวุธ อเมริกา consolidate อำนาจทางการปกครองในอัฟกานิสถานและในอิรักก่อนหน้านี้ตอนที่โค่นซาดามได้อย่างไร ก็เพราะว่าเขายึดอำนาจไงเขามีอาวุธ เช่นเดียวกันไอ้ตาลิบันเข้ามาเนี่ยมันยึดอำนาจในแต่ละเมืองได้อย่างไรก็เพราะมันมีอาวุธ นี่นี่คือนี่นี่คือ มันนี่คือชีวิตของ ชาวอัฟกานิสถานในยุคนี้ แต่ว่าในขณะที่เราบ่นเรื่องล็อกดาวน์ผมนั่งดูผมนั่งดูข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองที่ อัฟกานิสถานนี่คือผมรู้สึกโอ้โห คุณอยากจะรู้สึกรันทดไหม อันนั้นรันทดของจริง ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะมันก็จะมีอีกประเทศหนึ่งบุกเข้าไปในอัฟกานิสถาน แต่บุกเข้าไปเพื่อทำมาหากิน แล้วก็ทำข้อตกลงทางด้านความมั่นคงกับรัฐบาลเผด็จการใหม่ คือเอาง่ายๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศ แล้วประเทศซึ่งจะเข้าไปคบหาสมาคมด้วยในการ ทำการลงทุน นี่มีการวิเคราะห์กันไปแล้วนะฮะว่าเราอยู่ในยุค Empire ใหม่ The Great Game The Great Game in the Modern Century คืออะไร The Great Game ในสมัยก่อนใช่ไหมการแย่งชิงพื้นที่ทางการปกครองนะครับซึ่งก็คือในย่านอัฟกานิสถานเนี่ย ซึ่งไม่เคยมีอาณาจักรไหนสามารถปกครองได้เป็นเวลานานเนี่ยนะฮะ โซเวียตเข้าไปนานๆก็เละก็ถอนอเมริกาเข้าไปนานๆก็เละก็ถอน อังกฤษเข้าไปนานๆก็เละก็ถอน ก็ให้คุณทายว่าประเทศไหนเป็นประเทศต่อไปแต่ประเทศนี้บังเอิญเขาฉลาด เขาจะไม่ได้เข้าไปอัฟกานิสถานด้วยอาวุธ เขาจะทำแบบที่เขาทำในการยึดอาณานิคมทางด้านเศรษฐกิจ ใน ในทวีปแอฟริกา ให้ทายว่าเขาจะสร้างอาณานิคมทางด้านเศรษฐกิจ ในประเทศซึ่งมีการ ผลิต เฮโรอีน เผลอๆเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกเนี่ยนะฮะ ให้ทายดูว่าประเทศไหนจะไปสร้างอาณานิคมทางด้านเศรษฐกิจใหม่ จะเข้าไปแทนที่อเมริกาหลังจากที่อเมริกาแทนที่สหภาพโซเวียต หลังจากที่สหภาพโซเวียตแทนที่อังกฤษ ในที่สุดอัฟกานิสถานเนี่ยก็จะอยู่อยู่เป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบเผด็จการโดยกลุ่มสุดโต่ง แล้วเขาจงคงยอมให้เด็กผู้หญิงไปโรงเรียนได้บ้างนะฮะเขาคงไม่ไม่โหดขนาดรอบที่แล้ว แล้วเสร็จแล้วอำนาจเผด็จการใหม่เนี่ยแหละ ก็จะทำเป็นเหมือนว่าตัวเองเนี่ย modern แล้วอำนาจเผด็จการนั้นก็จะคบหาสมาคมกับประเทศซึ่งเป็นอริราชศัตรูกับสหรัฐอเมริกาในยุคนี้ ประเทศที่เป็น competing viable alternative superpower potentially but not now ประเทศนั้น ให้ทายว่าประเทศไหนจะไปได้อาณานิคมทางด้านเศรษฐกิจใหม่เพราะว่าประเทศนั้นเป็นศัตรูกับสหรัฐ แล้วประเทศนั้นฉลาดพอที่จะรู้ว่าการคบหาสมาคมคบหาสมาคม เพื่อที่จะได้เงินทอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องได้อาณานิคม ประเทศนั้นก็คือจีน เพราะฉะนั้นพันธมิตรใหม่ของอัฟกานิสถานในยุครัฐบาลเผด็จการตาลิบานหรือไม่ว่ามันจะเป็นเผด็จการอีกขั้วหนึ่งอะไรก็ว่ากันมันก็เป็นทหารมันก็เป็นนักรบแหละ มันก็จะปกครองอัฟกานิสถานแล้วมันก็จะเดียวกับจีนข้อตกลงทางด้านการค้าเยอะแยะมากมายเพราะว่า อัฟกานิสถานบริหารเศรษฐกิจของตนเองในที่สุดมันก็จะมีกรอบทางความคิดอยู่นะฮะมันก็จะไปไม่ค่อยรอดถ้าตาลิบานคุมโดยเฉพาะ จีนก็จะ maneuver ตนเองให้ ให้ฉวยโอกาสจากสถานการณ์ที่อเมริกาถอนทัพออกเนี่ย ฉวยโอกาสอย่างชาญฉลาดนะฮะเพราะฉะนั้น the great game continues นะฮะ จีนก็ฉายแววโชว์อำนาจให้กับสหรัฐว่าเฮ้ย จีนเนี่ยก็จะบอกกับสหรัฐเว้ยว่าเราเนี่ยใช้อัฟกานิสถานเป็น เราไม่โง่เอาเงินเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยเทเข้าไป เทเข้าไปในอัฟกานิสถานแล้วก็ไม่ได้อะไรคืนมาเราไม่โง่ เราลงทุนเราได้รายได้คืน เราไม่ต้องเสียเวลาไปมีทหารประจำการให้คนเขารังเกียจ นี่เราฉายภาพให้เห็นล่วงหน้านะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในยี่สิบปีข้างหน้านะฮะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นตามนี้ ถ้าอีกยี่สิบปีเนี่ยผมอายุปาเข้าไปหกสิบสี่เนี่ยนะฮะแล้วผมยังจัดรายการนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขุดคลิปรายการวันนี้เนี่ยมาเพลย์ให้ฟัง ถ้าผมจัดรายการนี้ได้นานถึงยี่สิบปีเนี่ยก็คือได้นานเท่ากับอเมริกา ปกครอง อัฟกานิสถานแล้วก็มีนายกมีประธานาธิบดีหุ่นเชิดเนี่ยนะฮะสิบเก้าปีเนี่ยนะฮะ ถ้าอีกยี่สิบปีจีนเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายของตนเองเนี่ยจีนก็จะมีอัฟกานิสถานเป็นอาณานิคมทางด้านเศรษฐกิจ ที่จะพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ได้รายได้กลับมาแบบคุ้มลงทุน คุ้มลงทุนแบบที่เข้าไปขุดเจาะเหมืองแร่ใน ในทวีปแอฟริกา แล้วเขาได้ทรัพยากรธรรมชาติไปใช้เพียบเลย ไม่ต้องเสียเวลาส่งทหารเข้าไปไม่ต้องมีกองทัพ นะฮะเป็น empire โดยที่ไม่ต้องเป็น empire เป็น economic empire ฮะก็วันนี้อาจจะเป็นวันจ่อยสำหรับสหรัฐนะฮะแต่ว่านี่คือบทเรียนของของอาณาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทุกอาณาจักร นะฮะเพราะฉะนั้นจีนก็คงจะเล่นเป็นนะครับ